ไขมันไตรกลีเซอไรด์เท่าไหร่ถึงจะปลอดภัย ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ตรวจสุขภาพทีไรเจอไตรกลีเซอไรด์สูงทุกที แต่รู้ไหมคะว่าไตรกลีเซอไรด์สูง เสี่ยงดื้อต่ออินซูลิน เสี่ยงโรคหัวใจ เสี่ยงไขมันพอกตับ แล้วไตรกลีเซอไรด์แค่ไหนถึงจะเรียกว่าปลอดภัย ค่าที่ปลอดภัยจริงๆ น้อยกว่า ร้อย ไม่ใช่ ร้อยห้าสิบ อย่างที่หลายคนเข้าใจนะคะ เพราะงานวิจัยพบว่าคนที่มีค่าไตรกลีเซอไรด์น้อยกว่า ร้อย มีความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานและโรคหัวใจต่ำกว่าชัดเจน ข่าวดีคือไตรกลีเซอไรด์ลดได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาถ้าเข้าใจสาเหตุที่แท้จริง สาเหตุอันดับหนึ่งคือภาวะดื้ออินซูลิน เมื่ออินซูลินสูงอยู่ตลอด ตับจะเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินเป็นไขมัน กลายเป็นไตรกลีเซอไรด์ในเลือด ห้า วิธีลดไตรกลีเซอไรด์ในเลือด ใครๆก็ทำได้ หนึ่ง. ทำ intermittent fasting หยุดกินหลังมื้อเย็นและช่วงอดให้ได้ สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นไป จุดที่คนไม่รู้คือตอนที่เราไม่กินตับจะหยุดผลิตไตรกลีเซอไรด์ สอง. กินไฟเบอร์ก่อนมื้ออาหาร ไฟเบอร์ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล และลดการพุ่งของอินซูลิน สาม. ลดน้ำตาลและของหวานทุกชนิด สี่. ออกกำลังกายเบาๆ หลังอาหาร เดินเร็ว สิบถึงสิบห้า นาที หลังมื้ออาหาร ลดน้ำตาลในเลือด อินซูลินต่ำลง ยิ่งอินซูลินต่ำ ตับยิ่งหยุดสร้างไตรกลีเซอไรด์ ห้า. นอนหลับให้พอและลดความเครียด ถ้านอนไม่พอหรือเครียดเรื้อรังจะมีไตรกลีเซอไรด์สูงโดยที่ไม่รู้ตัว ไตรกลีเซอไรด์ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันกำลังสะท้อนว่าคุณดื้ออินซูลินอยู่หรือเปล่า อย่ารอให้โรคถามหาก่อนค่อยดูแลตัวเองนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาสุขภาพกดติดตามช่องหมอจุ๋มไว้นะคะ